การแข่งขันรูบิกครับ ระหว่างน้องเอิร์ธกับคุณแม่ครับ ดูครับแม่เอื้อยกับน้องเอิร์ธครับ น้องเอิร์ธ
นั่ง
ขี่เป็ดลอยลำมาเลยครับ ไม่รู้จะ
ร้อยลำเหลืองครับ
ได้ ดูสิ อ้าวใครจะ ชนะครับนี่ดูสิ
มันไม่ได้ลื่นนะตัวนี้นะ
แม่กับลูกครับ แม่สอนลูกดูแม่จะชนะลูกไหม
แม่สอนลูก ลูกเก่งกว่าแม่
เออ อย่าให้ถึงมือพ่อก็แล้วกัน
โอเคแค่ถึงแล้วครับ ต่อคลิปต่อไปได้เห็นถึงมือพ่อเลยครับผม
สึกงอมหรือเปล่า
ดูสิเอาชุบๆทำคล่องแคล่วหน่อยสิ
ทำความเคี้ยวได้แค่นี้ครับ
เป็นหนึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งนาทีเลยกันนะครับ โอ้ โอ้ เป็นไง
ดูสิดูสิ เด็กดอกแดก
เป็นไง
มันไม่
ดอกแดก
อ่ะ
ลื่นอ่ะ
ปลาแล้วมาถึงปลาแล้ว
มันไม่ลื่นอ่ะ
มาถึงปลาแล้ว
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนั้นเอา
มันไม่ลื่นด้วย
จะหนึ่งนาทีครับจะหนึ่งนาทีไหม
หนึ่งนาทีกับอีกสิบวินาทีแล้วครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับดูสิ
มันผิดอ่ะเสร็จแล้วครับ
โอ้ยน้องเอิร์ธเสร็จก่อนแม่ครับ